ฟองบัว นายแอบกินพิซซ่าไปใช่ไหม ทำไมพิซซ่าเหลือแค่ สาม ชิ้นจาก แปด ชิ้น อย่างนี้จะเฉลี่ยพอกับพวกนั้นไหมเนี่ย
แน่นอนสำหรับ สาม คน ฉันคิดมาแล้วว่าจะแบ่งพวกนั้นยังไง ไม่ต้องกังวล ง่ายมาก เรากำลังใช้จำนวนตรรกยะอยู่ไง คือนำสามส่วนแปดหารด้วย สาม คน เท่ากับหนึ่งส่วนแปดต่อคน
คุยเรื่องอะไรอยู่หรอ เรื่องจำนวนตรรกยะนี่เอง จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนได้ในรูป a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็ม และ b ไม่เท่ากับ ศูนย์ เช่น หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หรือ สามส่วนสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า พอเราเขียนเศษส่วนเป็นทศนิยมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทั้งหมดนี้เรียกว่าจำนวนตรรกยะ เพราะเขียนเป็นเศษส่วนได้
ไม่เพียงเท่านั้นนะ ทั้งนักบัญชีหรือที่ปรึกษาการเงิน ก็ใช้จำนวนเหล่านี้เช่นกัน
ใช่แล้ว เช่นดอกเบี้ยเงินกู้ สามส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม หรือ สามเปอร์เซ็นต์